ถิ่นเขียวขาวขวัญใจชาวบรบือ เฟื่องฟูสมชื่อเกียรติระบือศักดิ์ไพศาล พันนุ่งนามบรบือวิทยาคาร วิชาการงานและกีฬารุดหน้าไกล ลูกบอกพ่อของพ่อเจ้าปู่จูมคำ ประกอบกิจกรรมนำสังคมร่มเย็นสดใส ชูคุณธรรมนำวิชาพัฒนาชาติไทย มีเกียรติวินัยใฝ่การเรียนภาคเพียรสู้งาน ดอกทานตะวันบานชั่วนิรันดร์สู่ดวงสุริยา เหมือนลูกบอกคอแกล่งหาญกล้าเก่งไปทุกด้าน เรียนให้รู้สู้ชีวิตคิดสร้างการงาน รักเมืองบ้านชาติศาสตร์กษัตริย์รัฐประชาไทย ถิ่นเขียวขาวของเราพวกเรารักมัน เชิดชูเป็นขวัญสถาบันผูกพันเกลียวใจ สามัคคีสร้างเขียวขาวก้าวต่อไป ให้โลกภูมิใจลูกบรบือวิทยาคาร
โรงเรียนบรบือวิทยาคาร ประวัติโรงเรียนบรบือวิทยาคาร โรงเรียนบรบือวิทยาคาร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา แบบสหศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบหก กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเก้า ถนนแจ้งสนิท หมู่ที่ สิบหก คุ้มศรีพิลา ตำบลหนองสิม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบ ไร่ สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ตารางวา ปีแรกได้รับอนุมัติให้เปิด สอง ห้องเรียนโดยอาศัยอาคารโรงเรียนบ้านบรบือ บรบือราชพดุง ก่อนที่จะมาอยู่ในสถานที่ตั้งในปัจจุบัน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นรูปเจ้าปู่จูมคำสถิตใจกลางดอกทานตะวัน อักษรย่อของโรงเรียนคือบอใบไม้จุด คอควายจุด ปรัชญา นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียนคือ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำกีฬา พัฒนาสังคม นิยมไทย คติพจน์ของโรงเรียน คิดดี พูดดี ทำดี ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกทานตะวัน ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นหางนกยูง อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาพดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน ส่งเสริมสุขภาพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารโรงเรียนบรบือวิทยาคาร นายมนูญชัย ทัพเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบรบือวิทยาคาร นายวสิทธิ์ สมจิตศรีปัญญา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางพรละเอียดดวงกลาง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคล นายมนูญบุญชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นายอาวุธเครือแดง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนบรบือวิทยาคารมีนักเรียนทั้งหมด สองพันห้าร้อยสิบหก คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยสิบห้า คน ลูกจ้างประจำ สี่ คน พนักงานราชการ สาม คน ครูธุรการ สอง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน และลูกจ้างชั่วคราว เก้า คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบรบือวิทยาคาร จัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนได้เปิดสอนโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ตามโครงการของสสวท และได้เปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาพาณิชยกรรม และเปิดสอนโครงการ หนึ่งคน สองใบประกาศนียบัตร นอกจากนั้นโรงเรียนยังได้เปิดสอนเป็นภาษาอังกฤษ อี ไอ เอส ผลงานเด่นของโรงเรียนบรบือวิทยาคาร